ตามสภาพเปลี่ยนแต่พวก
สวัสดีครับผม วันนี้พามาเยี่ยมชมนะครับ อู่เกลียวดันครับผม
พวก
เกลียวดันขยายปากครับ เกลียวดันขยายปากครับ อู่ช่างวาดครับ อย่าเข้าไปลูก อย่าเข้าไป บาดมือ ช่างวาดครับผม ขยาย 95 ครับผม คันนี้ ขยาย 95 ครับ อย่าเห็นสิบาดมือ นี่เพิ่นก็ม้วนนะครับ เพิ่นกำลังขึ้นเกลียว อย่าเฮ็ด ถ้าลูกน่ะขึ้นแล้วครับ วันแล้ว อีกสองลูกนะเพิ่นจะไปส่งครับ คันเหลือเพิ่นก็รับนะครับ มา ใหญ่ ปลานี่ก็ขยายครับ
เอาอย่าง
เทียน แล้วยามใดปาก
ฮะ
แล้วยามใดปากนี่
ปากนี่อีกบ่เกิน 4 มื้อ
บ่
3 มื้อคันได้เฮ็ด
คันบ่ได้เฮ็ด
คันบ่ได้เฮ็ดก็อาทิตย์หนึ่ง
ไปต่อใส่โรงกลึงบ่
ต่อแล้วมันทางหน่อย
โอ้ ช่างหน่อย
เอาจักตัวด่างนี่มันเอาบ่
บ่เอา
เอาเจียวไว้ให้
เข้าไปรถ แล้วจังสิมาเอาดอก
แบบใส่ 60 มันบ่เต็ม แบบเต็ม
บ่เต็ม
เอาเจียวขึ้นก่อน
เบิ่งเกลียวครับผม สงสัยกว่านี้ดีได้เนาะ
อะไรอะไร
นี่ครับ สองลูก
ปีอะไร
สองลูกครับผม
ถามเซียนเพิ่นหมดแล้ว ตัวขาใหญ่
ใหญ่แต่โตเลย พ่อค้าใหญ่แต่โต
โอ้ย
ขาจนบ่พอขาละ เลดเงาครับ
ต่อเฮ็ดต่อ 2 เมตร 60 เด้อ ปากรถช่วงนี้ก็เรื่อยๆ อยู่แล้ว
ท่านใดสนใจเกรียวดันนะครับ ขยายปาก สนใจติดต่อหาผมก็ได้นะครับ ตอนนี้อู่อยู่ตาลสุมนะครับ อู่อยู่ตาลสุมครับ ดากซิ่งกะนี่ครับ 2,200 ปากขยายเริ่มต้นที่ 28,000 นะครับ ขยายเริ่มต้นที่ 28,000 เทรลเลอร์ก็มีครับ ปากนั้นก็สิแล้วแล้วครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0615653828 ครับผม